สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ พี่น้องนะครับ มื้อนี้มีเอ่อมื้อนี้มือกล้องนะครับ เดินทางตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เดินทางตาม อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับทำการแสดงอยู่ที่ วัดธาตุน้อยนะครับ วัดธาตุน้อยอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนการแสดงของคอนเสิร์ตคืนนี้นะครับ จะอยู่ที่สนามโรงเรียนนะครับกะติดกันนี่แหละเนาะพี่น้องนะครับ ติดกันเลยนะครับ กับวัด ธาตุน้อยนะครับ มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อากาศก็กำลังดีดีนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไป ไลฟ์สดอยู่หน้าเวทีมานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาแต่หลายทิศหลายทางเลยนะครับ วัดธาตุน้อยมื้อนี้นะครับ บริเวณสนามโรงเรียน ธาตุน้อยนะครับก็มาลุ้นกันเนาะนะครับ เห็นหลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นบอกว่ามื้อนี้อ้อมสังกะสีแคบไปนะครับ ก็รอลุ้นกันในวันพิเศษนะครับ วันนี้นะครับ มีผู้ใดหูอยู่บ่เนาะนะครับ มีผู้ใดจำได้บ่เนาะนะครับ ว่ามื้อนี้นะครับ สิบสี่ มกราคมปีที่แล้วนะครับ สิบสี่ มกราคม หกหก นะครับ ได้เกิด เหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับหรือเป็น เป็นวันที่หลายคนมีความทรงจำดีๆนะครับ มี ผู้ใดพ่อสิบอกได้บ่เนาะนะครับ ว่ามื้อนี้เป็นวันธรรมดาแต่ว่าพิเศษสุดๆยังไงนะครับ แล้วจะมีอะไรพิเศษนะครับที่ หน้าเวที อ่าหรือว่า ช่วงคอนเสิร์ตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคืนนี้นะครับ ที่ วัดธาตุน้อยบ้านธาตุน้อยนะครับเขื่องในเนาะนะครับ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์จะมีอะไรพิเศษไหมนะครับ จะมีน้ำตานะครับ ของความฮักความแพงนะครับ ของ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เนาะนะครับ มื้อนี้น้ำตาหน้าเวทีนะครับ สิเป็นจังใดนะ <laughs> จะมีอะไรพิเศษนะครับ สิบสี่ มกราคมปีที่แล้วนั่นก็คือวันที่อุ๋งอิ๋งนะครับ มาสมัครกับพ่อโจนะครับ วันที่อุ๋งอิ๋งมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครบรอบหนึ่งปีนะครับ เป็นอะไรที่พิเศษสุดๆจริงๆนะครับสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ ในวัย สิบหก ปีณวันนั้นนะครับ ผู้มาสร้างปร ปรากฏการณ์นะครับ แบบพิเศษสุดๆนะครับ ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาแรงเฮามาลุ้นกันนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อนะครับ
เอา
เอ้ยบ่าวสนบ่าวสนลำเพลิน Official
เชื่อม
วันนี้มีอะไรพิเศษไหมครบรอบหนึ่งปีที่อุ๋งอิ๋ง มาอยู่กับพ่อโจนะ
พระอาจารย์ถวายให้มาเมื่อกี้
อ้าคือได้ของดีแท้นะครับนี่
นี่ครับเก้าวัดครับ
โอ้เก้าวัดเนาะโอ้สวยเนาะเก้าบทเนาะนะครับ
เก้าโบสถ์เก้าโบสถ์
โอ้สวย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 นะครับ ได้ของดีได้อู้นี่ได้กำไรนี่เอาไปให้ลูกสาว
ครับผม
เนาะเพราะว่าคนโสดต้องเอาไปให้ลูกสาว
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์เพิ่นเอาให้เนาะ
ครับผม
นี่บ่าวสนลำเพลิน Official วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
หกครับ
หกคลิป
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
บ่าว บ่าวสน
บ่าวสนลำเพลิน Official ครับ
แล้ว
หัวใจน้อยๆคนรักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
นี่นี่นี่อ้อน นี่อ้อนคือสายยันสัญญาเลยนี่
อืมครับผมรักที่นี้ขอให้รักกันนานขอให้อยู่ใน
เมื่อไหร่จะตามไปอยู่กับหัวหน้า
<laughs> ขอฝาก
เมื่อไหร่จะตามไปอยู่กับสายัน
เอฟซี อ่าพี่พี่น้ำยืนด้วยนะครับผม ฝากนิดนึง
คนเป็นตาฮัก
กดกดดัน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 ให้ขึ้นสองพันกว่าขึ้นไปก่อนครับ
คนเป็น คนเป็นตาฮักบ่าวสนลำเพลิน Official พอจะรู้ไหมว่าคืนนี้มีอะไรพิเศษไหมครบรอบหนึ่งปีที่อุ๋งอิ๋งมาอยู่กับพ่อโจ
ยังไม่ทราบครับ
ยังไม่รู้
ครับผมผมเป็นคนเบื้องหลังนะครับผม
เป็นคนเบื้องหลังแต่ก็อยู่กับแอดมิน
ครับผม
ไม่ละแคะระคายอะไรให้เอฟ
อื
ซี เราได้รู้เลยใช่ไหมเนี่ย
มไม่รู้เลยครับผม
เก็บความลับได้ดีแห้งพี่น้อง
ครับ
สุดยอดอีหลีบ่าวสน
<laughs> นาทีอย่างเดียวครับ ไม่ขับรถก็นอนครับ
ก็เลาะถ่ายคลิป
ถ้าไม่เห็นผมแสดงว่า นอนอยู่รถตู้ครับเออ
เออ ถ้าเห็นก็คือเลาะถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเห็นคือว่ายังไม่หลับยังไม่ง่วง ถ้าไม่เห็นคือว่าหลับอยู่ในตู้
นี่คือผู้นำ ผู้นำแอดมินโมเมนหัวหน้าแอดมินผู้นำแอดมินไปในที่ต่างๆ
โอ้ยไม่ได้เป็นหัวหน้าหรอกครับ เป็นคนขับรถ
เออนั่นแหละก็คือผู้นำแอดมินไปในที่ต่างๆไง
เออ ครับไอ้มินสลบสลายแล้วครับ
โอ้ย อะไรเนี่ย
พุงครับ นั่งหลายครับ ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็โอเคบ่าวสวนลำเพื่อน Official พี่น้อง
จะหานอนแล้วเริ่มรู้สึกว่า
เริ่มรู้สึกว่าอยากนอนแล้วใช่ไหม
พุงมัวแล้ว
อืม มื้อนี้นะครับสิบสี่มกราคมนะครับ มาลุ้นกันพี่น้องนะครับ อีลามาอยู่กับพ่อโจนะครับสิบสี่มกราคมเนาะนะครับผมมือกล้องกับสาวน้ำยืนนะครับ ก็ได้ขออนุญาตบอสโจมาถ่ายอีลาถ่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสิบสี่กุมภาสิบสามกุมภาเนาะนะครับ อืมนะครับก็เหลืออีกประมาณเดือนก็จะครบปีนึงคือกันนะครับ ที่มาอาศัยไพ่พึ่งใบบุญของบอสโจ แล้วก็อีลาอุ๋งอิ๋ง แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็คือความตั้งใจตอนนั้นคืออยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ อยากทำช่องนะครับ ทั้งทั้งที่เราก็ทำช่องมาก่อนแล้วนั่นคือช่องของการทำเกษตรนะครับ แต่ว่าทำไปทำมามันบ่แม่นแนวเฮาไหมนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในวงการสื่อนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนเป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับแต่ว่าการมาเป็นยูทูบเบอร์บ่ง่ายเลยพี่น้องนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะใช้ทักษะในการพูดมาทำเหมือนกันนะครับแต่ว่า คือการคิดคอนเทนต์นะครับเรายังไม่เก่งนะครับ การคิดคอนเทนต์เรายังไม่เก่งนะครับแล้วก็ การมาถ่าย อุ๋งอิ๋งถ่ายสาวน้อยนะครับก็ต้องขอบคุณบอสโจนะครับต้องขอบคุณบอสโจเด้อนะครับขอบคุณไอขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้อาศัยใบบุญนำนะครับขอบคุณอีลาอุ๋งอิ๋งนำนะครับขอบคุณลูกสาวเนาะนะครับแล้วก็ขอบคุณองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ครบหนึ่งปีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เต็มหนึ่งปีเหมือนอุ๋งอิ๋งนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็เหลือเดือนอีกหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับที่จะครบหนึ่งปีในการทำ YouTube นะครับติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นช่องนะครับที่เข้ามานะครับ ตั้งแต่ต้นๆเหมือนกันเนาะนะครับหลังจากที่เขาเห็นอุ๋งอิ๋ง นะครับเขามาอยู่กับพ่อโจก็ติดตามมาตลอดนะครับแล้วก็ได้ไปคุยไปขอกับบอสโจนะครับเพื่อที่จะทำการถ่ายถ่ายคลิปนะครับทั้งวงทั้งน้องนะครับ ที่ศาลแม่ฮันนี่เมื่อวันที่สิบสามกุมภานะครับ ปีที่แล้วนะครับก็เกือบเกือบครบหนึ่งปีนะครับ เท่าที่เบิ่งเบิ่งหน้าเวทีนะครับรุ่นเดียวกันที่เขามาถ่าย นะครับหรือสิอาจมาถ่ายมาทำคลิปนะครับก่อนผมกับสาวน้ำยืนเนี่ยนะครับอาจจะมีนะครับหรือมาพร้อมๆกันหรือมาหลังผมกับสาวน้ำยืนเนี่ยนะหลายๆช่องก็ ผมว่าผมเหลืออยู่ช่องเดียวนะครับ ที่ถ่ายคลิปอยู่หน้าเวทีตอนนี้กับสาวน้ำยืนนะครับ หลายๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลายๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงด้วยกฎด้วยระเบียบนะครับแต่เราก็พยายามที่จะทำให้อยู่ในกฎในระเบียบนะครับ นะครับหรือว่าอะไรที่มันพลาดมันพลาดมันผิดนะครับมันผิดมันพลาดไปเนาะนะครับก็คือคนทำงานนะครับในเมื่อทำทุกวันนะครับ นะครับในเมื่อทำทุกวันนะครับ แล้วก็ถ่ายหลายๆ หลายๆเอ่อคลิปในแต่ละวันนะครับมันอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับบางทีเกิดดราม่ามาเราก็ไม่รู้มันจะเป็นดราม่านะในการทำ ถ่ายคลิปนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นดราม่านะครับแต่ว่าบางทีหนึ่งเราอาจจะคิดน้อยไปสองเราอาจจะ คาดไม่ถึงนะครับว่ามันจะเป็นดราม่านะครับหรือว่านะครับด้วยประสบการณ์ในการทำ YouTube ของเรามันก็ถือว่ายังยังไม่เก่งนะในการถ่ายเนี่ยสามารถถ่ายได้นะครับแต่ว่าจะให้ทำเป็นคอนเทนต์เนี่ย ถือว่ายากเหมือนบอสโจเนี่ยยากนะครับ ในการที่จะทำคิดคอนเทนต์แล้วก็มาถ่ายนะครับในการเป็นนักแสดงนะครับคือการทำคอนเทนต์มันต้องเป็นนักแสดงไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับการเป็นยูทูบเบอร์นะครับ แต่จริงๆเราต้องการมีช่องเราต้องการทำช่องอยู่แล้วนะครับตอนนั้นนะครับจากเกษตรเราเปลี่ยนมาเป็น ตามติดนะครับ ในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ต้องขอบคุณบอสโจเด้อนะครับขอบคุณหลายๆนะครับให้ได้อาศัยไพ่พึ่งไปนั่มนะครับถึงแม้ว่านะครับช่วงนี้จะไม่ได้ตามแบบช่วงปิดเทอมใหญ่เมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ก็จะพยายามนะครับ พยายามที่จะ ติดตามนะครับที่จะ ถ่ายนะครับในบรรยากาศต่างๆนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณหลายๆมาลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้นะครับมื้อดีนะครับมื้อพิเศษอีหลีนะครับครบรอบหนึ่งปีนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งมาอยู่กับพ่อโจนะครับ เอามาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีอะไรพิเศษไหมนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มือกลองกับสาวน้ำยืนนี่ก็สิเกาะติดขอบเวทีนะครับแบบบ่ให้กระพริบหูกระพริบตากันเลยพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราพ้อกันหน้าเวทีนะครับ